สวัสดีครับผมกบบางพระกับช่องศรัทธาบารมีพระพุทธชินราชอินโดจีนปี 2485 นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 5 นะครับ EP นี้ผมก็จะ พาเพื่อนๆมารับชมเกี่ยวกับพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อบัวขีด พิมพ์ต้อบัวขีดนะครับก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับก็ในวันนี้ก็พิเศษนิดนึงจะเอามาให้เพื่อนๆชมทั้งหมด2องค์ด้วยกันนะครับก็คือ 1 องค์พระแท้นะครับองค์พระแท้เนี่ยคือผมก็เพิ่งเช่ามาไม่นาน จะได้ประมาณสัก2อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองก็คือไปเช่ามาจากกรุงเทพเนาะองค์นี้ก็เช่ามาราคากลางๆก็เรียกว่าไม่ได้สูงมากแล้วก็ราคาไม่ได้ต่ำมากนะครับราคากลางๆแต่ข้อดีของพระองค์นี้นะครับก็คือพระได้สวยได้เดิมผิวหิ้งเลยนะครับโค้ดชัดเจนตะไบก็ดูง่ายนะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งองค์นี้ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดอีกเช่นกันนะครับองค์นี้ก็เป็นพระเก๊เรียกว่าเป็นพระเก๊ดี พระเก๊ดีองค์นี้ยอมรับเลยยอมรับตามตรงว่าโดนมานะครับองค์นี้ก็ตอนนั้นที่เช่ามาเนาะก็เช่าออนไลน์มา เรามองดูในออนไลน์เนี่ยเฮ้ย พิมพ์มันแท้เว้ย พิมพ์มันได้โค้ดมันชัด ตัดสินใจซื้อเข้ามานะครับก็ตอนนั้นยอมรับว่าโลภด้วยนะเพื่อนๆที่โลภก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับก็โลภด้วยและดูว่าเอ้ยเราเนี่ยแม่นแล้วล่ะ ก็คือตอนนั้นเช่าพระแท้มาประมาณ 80-90 องค์แล้วล่ะแต่ก็ยังโดน ก็เอามาให้เพื่อนๆรับชมดูแล้วกันองค์นี้ก็ถือว่าเป็นงานเก๊ดีเดี๋ยวผมจะเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆชมนะครับก็ดูกันเลยว่าเฮ้ยระหว่างพระแท้กับพระเก๊เนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันยังไงนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับในกลุ่มพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับก็สามารถกดไลค์กดติดตามผมได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับจะได้มีคลิปที่ดีๆนำมาเสนอให้เพื่อนๆรับชมอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจหนังสือพระพุทธชินราชอินโดจีนก็ยังสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม อ่านทุกคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆท่านใดที่ อยากได้หนังสือคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์ไหนถูกใจนะครับก็จะแจกหนังสือให้ฟรี1เล่ม ก็ ที่ผมชอบนะผมชอบอ่านคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาเยอะๆแล้วกันนะครับเขียนหลายๆบรรทัดโอกาสได้ก็จะมีสูงนะเรามาดูกันว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงเรียกว่าพิมพ์ต้อบัวขีดนะครับ อย่างพิมพ์ต้อเนี่ยก็คือเขาจะมีเอกลักษณ์พิเศษของเขาเลยนะครับ เขาจะออกแบบผิวออกมาละมาละนิดนึงนะครับบางองค์ก็ผิวอาจจะขรุขระเล็กน้อยนะครับแต่คือที่เขาเรียกว่าบัวขีดก็คือบริเวณบัวด้านนี้นะครับ บัวด้านเนี้ย คือเขาก็จะมีรอยขีดรอยขีดกันนะครับจากที่ลองเปรียบเทียบกันดู2องค์นะครับ อย่างองค์ใบหน้าเนี่ย องค์ใบหน้า อย่างองค์ขวาเนาะเป็นพระเก๊เนาะเขาก็จะออก อ้วนๆล่ำๆนิดหนึ่งนะครับ ส่วนองค์ซ้ายก็จะออกเล็กๆนิดหนึ่งนะครับ ส่วนการวางมือ การวางมือนะครับ ผมว่าถือว่าได้โอเคมากเลยนะ สังกติ พวกซุ้มตัวเนี้ยถือว่าโอเคมากเลย อย่างบัวเนี่ยผมว่ามองก็ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับอย่างตัวเนี้ยก็คือจะเป็นขีดขีดขีดเนาะ ผมว่าเขาทำได้ดีนะ แต่ใบหน้าเนี่ยใบหน้าอาจจะผิดเพี้ยนเล็กน้อยนะครับ อย่างถ้าเกไม่ดีนะถ้าเกไม่ดีเกไม่เนียนเนี่ยคือตรงช่วงหูเนี่ย เขาจะออกเป็นแบบเนื้อเกินขึ้นมาเยอะแต่องค์เนี้ยคือเนื้อได้ดีเลย อย่างถ้าดูด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นชัดเจนเลย อย่าง องค์พระเก๊เนาะเขาจะมีความหนา หนาเลย แต่ถ้าแบบองค์พระแท้เนี่ย องค์พระแท้เนี่ยก็คือแบบ เขาจะบางนะ เขาจะบางอาจจะตะแคงให้ดูนิดนึง ก็จะเห็นชัดนิดนึง ตรงเนี้ยรอยประกบมันจะหนา อันนี้ก็จะบางนะครับ บริเวณด้านหลังเพื่อนๆลองสังเกตสังกติเนาะ องค์พระแท้เนี่ยคือเขาก็จะโค้งมาได้เยอะกว่า ส่วนองค์พระเก๊เนี่ยก็คือเขาจะออกมาตรงๆนิดนึงนะสังเกตดูเห็นชัดๆเลย องค์ชัดๆเลย เพื่อนๆลองพิจารณาการสร้างพระดูนะครับ ก็คือหลังจากที่เขาหล่อมาเสร็จสรรพเนาะเขาก็จะทำการ ตะไบเก็บนะครับ แล้วก็ทำการต่อโค้ดก็จะต่อโค้ดไปก็คือเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูในร่องของโค้ดเนาะ ก็จะเป็นผิวแบบผิวที่ทำการเก็บ ก็คือเก็บมาแล้วก็ตอกไปก็ธรรมดานะครับ แต่องค์พระเก๊เนี่ย องค์พระเก๊เนี่ยก็คือ เพื่อนๆลองสังเกตดูในร่อง มันก็จะออกดำๆนะที่ผมเข้าใจนะ ผมมองว่าเขาทำเสร็จ เขาต่อโค้ดลงไปแล้วก็มาแต่งผิวทีหลัง เพราะว่าร่องเนี่ยตามร่องเนี่ยร่องโค้ดธรรมจักรตัวเนี้ย ก็คือมันจะดำๆนะ และอย่างคือรอยตะไบตัวเนี้ย ผมว่ามันผิดสูตรนิดหนึ่ง แต่ถือว่าโค้ดตัวเนี้ยเขาทำได้ดีนะ ทำได้คมเลยล่ะ พวกเขี้ยว พวกขอบ พวกอะไรเงี้ย แต่มันจะขาดความคมชัด เพื่อนๆลองดูนะครับ ที่ขาดความคมชัดคืออย่างเงี้ยคือตอกไปตึ๊กขึ้นเลย แต่เนี้ยเหมือนก็ค่อยๆกดไปอ่ะ ค่อยค่อยๆกดไปด้วยแรงนะ และตรงบริเวณขอบๆเนี่ย อย่างขอบๆเนี่ยขอบอย่างเงี้ยมันจะยู่ลงไป อย่างพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อบัวขีดที่ผมเอามาให้เพื่อนๆชมนะครับ ก็องค์ซ้ายเป็นพระแท้นะครับที่ผมเช่ามานะ องค์นี้เช่ามาราคากลางๆไม่ได้ถูกไม่ได้แพงนะครับ แต่ก็คือ ได้ในส่วนของผิวหิ้งนะครับ แล้วก็ความคมชัด จมูกแตะนิดหน่อยนะครับ โอ้พระ80 กว่าปีได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งมากเลยนะครับ ส่วนองค์ ขวามือ องค์นี้นะครับ ก็เป็นพระเก๊นะเป็นพระเก๊ที่ผมโดนเข้ามาเพราะความโลภนะครับ แล้วก็คิดว่าตัวเองแม่นนะครับแต่ที่จริงก็มีโดนได้นะครับ มีโดนได้ก็จากที่สังเกตดูนะครับ องค์ใบหน้าขององค์พระเก๊เนาะก็คือเขาจะอ้วนๆล่ำๆนิดนึงแต่คือแบบอย่าง พระแท้เนาะ องค์เนี้ยคือใบหู เขาก็จะคมใบหน้าจอกเรียวนิดนึงนะครับ แต่องค์เนี่ยคือเป็นคราบขี้ฝุ่นก็จริงนะครับ แต่เป็นผิวพรรณถึงแต่ผิวพรรณขององค์พระเก๊ตัวนี้นะเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ก็จะออกแบบ หยาบกระด้างนิดนึงแล้วก็นะอย่างตัวเนี้ยคือถ้าแบบเพื่อนๆเล่นมานานก็จะมองออกว่าเฮ้ยพระองค์เนี่ยทำผิวมานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้ดูด้านหลัง ส่วนบริเวณด้านหลังที่ผมสังเกตให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คืออย่างช่วงสังกติด้านหลังตัวเนี้ย ก็คืออย่างองค์พระแท้ก็จะโค้งมากกว่า ส่วนองค์พระเกก็ จะโค้งลงมาเล็กน้อยนะครับ บัวก็เห็นได้ชัดนะบัวองค์พระแท้ก็จะออกใหญ่นิดนึง องค์พระเกก็จะแบบเล็กๆนะครับ อันนี้ดูได้ชัดเลยอย่างองค์พระเก๊เนี่ยขวามือเนี่ยเป็นพระเก๊เนาะ ก็ที่ผมดูนะคือเขาทำพระเสร็จสับเรียบร้อย ต่อโค้ดลงไปนะครับ แล้วก็มาทำผิวที่หลังตามร่องพวกเนี้ยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะมันจะมีร่องนะก็จะออกดำๆดำๆเพราะเนื่องมาจากทำผิวเนาะแต่องค์พระแท้เนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดู พอเขาตะไบเก็บ เรียบร้อยนะครับ ก็จะทำการต่อโค้ด ตอกลงไปเลย นะครับ ในร่องโค้ดเนี่ยก็คือมันก็จะเป็นผิวจากการตกแต่งนะครับ เป็นเรื่องปกติ แล้วก็อย่างองค์พระเก๊นะเพื่อนๆลองสังเกตดู อย่างองค์เนี้ยผมถือว่าโค้ดก็ทำได้ดีนะ แต่ตรงช่วงขอบเนี่ยลองสังเกตดูเนาะ คือมันจะไม่คมอ่ะ มันจะแบบยู่ๆมนๆเข้าไป เหมือนกับว่า ใช้แรงอัดเข้าไปอ่ะ ไม่ใช่ตอกอ่ะ แล้วก็ด้านข้างด้านข้างก็จะเห็นชัดเลย องค์พระเก๊หนา ครับ ส่วนพระแท้ก็ จะออกบางๆนิดหนึ่งมันอยู่ที่ว่า พระเก๊แต่ละรุ่นเขาจะทำมาไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็ต้องลองสังเกตดูให้แม่นนะครับ เข้าใจเบสิกเยอะๆก็ จะทำการดูได้ดีนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากที่รับฟังรับชมจนจบครับ สวัสดีครับ